หากคุณมีปัญหาในที่มืดแสงสว่างน้อย เราขอแนะนำ Headlight Lamp หมดปัญหาทันที สำหรับการเข้ายิงในที่มืดดูตัวอย่าง เสร็จภารกิจแล้ว คุณก็จะเกร็งเกร็งคอไม่เมื่อยคอหน่อยๆ หนักหัว หัวหนักมาก